สบายดีเนาะ <coughs> ตอนนี้ <coughs> เราก็ข้ามด่านมาฮอดลาวแล้วพี่น้องเอ้ย มานั่งกินข้าวอยู่ท่าด่านนี่ กินข้าวอยู่ชั้นสองพี่น้องเอ้ย สั่งลาบกับต้มมากินเนาะ หลังจากนั้นแหละก็สิต่อรถลงไปตลาดเช้า ลงปากเซพี่น้องเอ้ย เมือบ้านแหละ จากลาและประเทศไทย ปีหน้าเจอกันใหม่เนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศอยู่ในห้าง
เนาะจะบ่เฮ็ดเรือนได้ <coughs> เลือกเอาจะสิเอาตัวนั้นหรือจะสิเฮ็ดเรือน มันสิเฮ็ดเด้
อันนี้ก็พักกลับมาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
<coughs> เสียงอาจสิแหบนิดนึงเพราะว่าบ่ได้กินข้าวเช้า นี่ข้าว
โอ้คิดฮู้ที่เขา
อืม
มาดู
กินก่อนอย่าฟ้าวใส่
นี่พี่น้องลาบมาฮอดแล้ว
อันนี้ก็ได้
ยังต้ม
อีกนิดนึง จ่ายเอง มึงลองชิม
สีสันเป็นตาแซ่บ จัดคำใหญ่ๆเลย เป็นอะไรสุดยอดบ่ จักหน่อยก็เป็นคนดังแหละ ยังต้มพี่น้องเอ้ย ถ้าต้มก่อน
เดี๋ยวนี้เลยเอาก่อนเด้อคำหนึ่งเด้อเอาก่อนคำหนึ่ง
อืม จัดคำใหญ่ๆเลย
โอ้ใหญ่จังเลยว่ะจับบ่หุ่นว่ะ อืม
แซ่บสุดยอด <coughs> ยังต้ม เบิ่งแต่ข้าวนี่
เขาเฮ็ดดีเฮ็ดไป
บักทองฆ่าแม่ได้กองข้าวตัวนี้ <laughs> แซ่บอยู่
เต็กเองมันได้เลยมา
อืมข้าวเที่ยง ก็เป็นอะไร กินขยะแน่ คนน้ำมันบ่ทัน
มะเขือ อืม ต้มมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮะ
โดนๆเรากินอยู่นี่เทื่อหนึ่ง
บ่ไม่ดีๆดูบ่ได้ยินสัญญาณขาด
บ่แม่นว่าสิกินตลอดดอกพี่น้องเอ้ย
โดนๆกินเทื่อ
โทรอยู่ก็แชตอยู่โทรโทรไปดูยัน
โดนๆเทื่อหนึ่ง
เราสิให้แล้วก็มีหยังบอกเราโทรมา
มากินนำกัน
พอดี
อืมแปลกอื้อ อืมๆๆ กินข้าวก่อน โทรถามแหน่เจ้าก็โทรถามแล้วนะ
แซ่บ
อยู่ระเบะ
ส้ม ขมอำลำเลย
เกิด
ส้ม ก้อย
ตัวมันจะสิบพัน
ถั่วงอก <coughs> ตอนเช้านี้บ่ได้กินข้าวเช้า เพื่อมากินอยู่ เวียงในบัดเดียวพี่น้อง เลยพี่น้องเอ้ยความอยากเข้า อยากเข้าจนใจสั่นนะ เบิดเลยเนี่ย เข้า <coughs> สามแอปนี่เบิด
นั่นนะเลย ฮะ
อืม
โอ้คนดีมันเรากินก็ลงมาหอดเนี่ยมื้ออื่นก็หอดพุ่นเลยอะ
อ่ะ อิ่มแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงอยู่นี้เนาะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อ เป็นกำลังใจนะ
พอยังทาทาป้าตัวนี้ป้าจะป้าจะมาแล้วก็เมื่อ เออมาป่าอยู่นี่ล่ะ
เบิด เกลี้ยงตับเลย
ถ่ายคลิปกันดิ
แซ่บ
มาเด้อพี่น้องอย่าบอกลายใจห้างสิเด้
โดกเมื่อบักหน่อยเฮ็ดเด้อ
เมื่อ